สวัสดีครับนักเรียนครับ ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับวันนี้นะครับเราจะเรียนรู้กัน ในหน่วยการเรียนรู้ที่1ครับเรื่องของการเรียนรู้เรื่องศาสนาต่างๆครับ ในบทที่1ของหน่วยที่1นะครับเราจะเรียนรู้ของ ประวัติและความสำคัญของศาสนาต่างๆนะครับโดยเฉพาะใน พื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเราก็จะมีศาสนาหลักๆอยู่ด้วยกัน3ศาสนาด้วยกันนะครับนั่นก็คือพระพุทธศาสนา ศาสนาอิสลามนะครับแล้วก็ศาสนาคริสต์นั่นเองนะครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะครับเราจะแนะนำตัวกันก่อนดีไหมครับว่าคุณครูเป็นใครแล้วก็มาสอนในเรื่องนี้ได้อย่างไรนะครับ คุณครูชื่อคุณครูคุณาวัฒน์ปิ่นสงครามนะครับเป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทศบาล1บ้านสะเตงครับ ครูสอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับที่โรงเรียนเทศบาล1ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่4จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับซึ่งก็อยู่กับน้องๆนะครับแล้วก็ ลูกๆหลานๆในชั้นป .4 ป .5 ป .6 มายาวนานพอสมควรนะครับแล้วก็สอนในวิชานี้มานานพอสมควรนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเนื้อหาเรื่องราวสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้เนี่ยก็จะช่วยให้นักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องของวิชาสังคมศึกษาและก็ศาสนาวัฒนธรรมได้อย่างมากขึ้นนะครับ เอาละครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องของการเรียนเรื่องของศาสนานะครับครูจะต้องถาม เด็กๆทุกคนกันก่อนเลยว่าเราทุกคนเนี่ยมีศาสนาแล้วหรือไม่คำตอบแน่นอนทุกคนต้องตอบว่ามีแล้วใช่หรือเปล่า หลายคนคิดอย่างที่ครูบอกเลยครับว่าทุกคนมีศาสนาครับเพราะว่าศาสนาเนี่ยอยู่กับเราตั้งแต่เกิดจนถึงเราตายนั่นเองนะครับแน่นอนการนับถือศาสนาของเรานี่นะครับเราก็นับถือตามคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของเรานะครับอย่างเช่น ครูเนี่ยนะครับครูเป็น นับถือศาสนาพุทธนะครับก็นับถือตามคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของครูหรือนักเรียนที่เป็นมุสลิมก็นับถือศาสนาอิสลาม ตามคุณพ่อแล้วก็คุณแม่มาโดยตลอดนะครับแน่นอนว่ามีใครบ้างครับที่ พอจะรู้ถึงประวัติของศาสนาที่ตัวเองนับถือกันบ้างไหนลองยกมือให้ดูหน่อยสิครับมีไหมเอ่ย อาจจะมีบางคนบอกรู้ค่ะ บางคนก็บอกว่าไม่รู้ครับ บางคนบอกไม่แน่ใจ วันนี้นะครับสิ่งที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องนี้นะครับก็คือตามมาตรฐานนี้เลยครับมาตรฐานส 1.1 รู้และเข้าใจประวัติความสำคัญศาสดาหลักธรรมของพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่ตนเองนับถือและศาสนาอื่นมีศรัทธาที่ถูกต้องยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะเรียนรู้ ทีนี้จะเรียนรู้เรื่องนี้นะครับเรามีตัวชี้วัดอะไรกันบ้างดูกันนิดหนึ่งนะครับ 1/1 เนี่ยจะบอกถึง พุทธประวัติและก็ประวัติของศาสนาแล้วก็ศาสดาที่ตนเองนับถือโดยสังเขปนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็จะชื่นชมแล้วก็บอกแบบอย่างการดำรงชีวิตและข้อคิดจากประวัติชาดกเรื่องเล่าต่างๆนะครับของศาสนิกชนตัวอย่างตามที่เรากำหนดนะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของการบอกความหมายความสำคัญนะครับแล้วก็หลักปฏิบัติของศาสนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธอย่างหลักโอวาท3นะครับศาสนาอิสลามนะครับตามหลักปฏิบัติทั้ง5ข้อแล้วก็ศาสนาคริสต์ด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็จะเห็นคุณค่าเรื่องของการที่จะปฏิบัติตามหลักของศาสนานั่นเองนะครับเอาละครับ เราจะได้เรียนอะไรกันบ้างไปเลยดีกว่านะครับแน่นอนนะครับในเรื่องนี้เราก็จะเรียนรู้กันถึงเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับพุทธประวัติเป็นการศึกษาเกี่ยวกับประวัติของพระพุทธศาสนากันก่อนนะครับตั้งแต่ประสูตินะครับตรัสรู้จนถึงปรินิพพานนะครับส่วนในด้านของประวัติของศาสดาของศาสนาต่างๆเนี่ยนะครับก็เราก็จะเรียนรู้ร่วมกันไปด้วยนะครับบางคนถามว่าเอ๊ะทำไมผมต้องเรียนรู้ในศาสนาอื่นๆด้วย แน่นอนครับ คนเราเนี่ยอยู่ร่วมกันนะครับการอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือในประเทศไทยนะครับเป็นสิ่งที่เราอยู่ร่วมกันในทั่วโลกนี้ก็มีคนนับถือศาสนาซึ่งแตกต่างกันครับแต่ศาสนานะครับมีข้อดีอยู่ข้อหนึ่งที่เห็นชัดแล้วก็ตรงกันก็คือการสอนให้ทุกคนนั้นเป็นคนดีนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรานะครับยะลาปัตตานีนราธิวาสเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีคนนับถือศาสนาซึ่งแตกต่างกันอย่างคุณครูนับถือศาสนาพุทธนะครับ นักเรียนของคุณครูเนี่ยอาจจะนับถือศาสนาอิสลามเป็นมุสลิมนะครับหรือว่ามุสลิมมากก็ตามแต่นะครับหรือบางคนก็นับถือศาสนาคริสต์นะครับแน่นอนเราอยู่ร่วมกันได้เรามีความสุขอยู่ร่วมกันได้เพราะเรายึดหลักศาสนาซึ่งบอกไว้ว่า สอนให้ทุกคนนั้นเป็นคนดีอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแต่การเป็นคนดีตามหลักศาสนาแต่ละศาสนาที่เรานับถือเนี่ยเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันนะครับ มาเริ่มกันที่ศาสนาแรกกันก่อนดีกว่านะครับ ศาสนาแรกที่วันนี้เราจะได้เรียนกันนะครับ ก็คือพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ ดูจากรูปเนี่ยนะครับ ดูจากรูปเลย รูปแรกนี้นะครับ เขาบอกถึงเรื่องของพระพุทธศาสนาไว้น่าสนใจครับ พระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับเป็นศาสนาที่ถือกำเนิดขึ้นในประเทศอินเดียนะครับ เมื่อประมาณ 2,500 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ศาสดาของศาสนาพุทธนะครับ เราเรียกกันว่าพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยแน่นอนครับว่าพระพุทธเจ้านั้นทรงมีพระนามเดิมนะครับ หรือว่าชื่อเดิมเนี่ยก็คือเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ พระองค์เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุโธทนะกับพระนางสิริมหามายานะครับ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย เกิดเมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ก่อน พุทธศักราชถึง 80 ปีเลยทีเดียวนะครับ เมื่อพระองค์ประสูติจากพระครรภ์ของมารดาได้ 5 วันนะครับ พราหมณ์ก็ได้ทำนายว่า พระโอรสอยู่ครองเมืองจะทรงเป็นพระเจ้าจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าออกผนวชจะได้เป็นศาสดาเอกของโลกครับ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีโอกาสเสด็จออกจากเมืองนะครับ พระองค์เองเนี่ยก็ได้ออก ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้ง4นะครับ ได้แก่คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะตามลำดับนะครับทำให้พระองค์เนี่ยทรงคิดว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยล้วนเป็นความทุกข์ พระองค์ ทรงมีพระประสงค์นะครับจะหาทางปฏิบัติให้หลุดพ้นจากความทุกข์ จึงได้เสด็จออกจากพระนครในกลางดึกเพื่อออกผนวชหรือว่าบวชนั่นเองนะ หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะนั้นได้ออกแสวงหาการหลุดพ้นของพระองค์เองเนี่ยนะครับก็ได้ออกแสวงหาในการศึกษา การหลุดพ้นนะครับจากสำนักต่างๆและก็สถานที่ต่างๆ แต่เมื่อออกผนวชแล้วนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะก็ได้ศึกษากับ ดาบสนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการเข้าไปศึกษาในช่วงเวลาแรกเนี่ยครับก็ไม่สามารถที่จะหาวิธีที่จะหลุดพ้นได้นะครับ จึงได้เสด็จจากออกมานะครับ แล้วก็บำเพ็ญทุกขกิริยา 3 ขั้นตอนนะครับ ก็คือกัดฟัน กลั้นลมหายใจ แล้วก็อดอาหารครับ แต่ก็ยังไม่สามารถบรรลุธรรมได้ จึงทรงเลิกการอดอาหารนะครับ แล้วก็หันมาบำเพ็ญเพียรทางจิตนะครับ จึงได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าแปลง่ายๆก็คือผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ก่อนพุทธศักราชถึง 45 ปี นักเรียนสังเกตไหมครับ ตั้งแต่พระองค์ประสูติเนี่ยท่านก็ประสูติในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ครับ พอตรัสรู้นะครับได้ด้วยพระองค์เองเนี่ยนะครับ ก็ตรงกับวันที่ 10 วันที่ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่เหมือนกันแต่ต่างกันตรงปีนั่นเองนะครับสำหรับการตรัสรู้ของพระองค์ หลังพระพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้แล้วนะครับ ท่านก็ประกาศธรรมก็คือออกเผยแพร่ศาสนานั่นเองนะครับ ซึ่งพระพุทธเจ้านะครับก็ทรงได้เสด็จไปโปรดบุคคลกลุ่มแรกนะครับ ก็คือปัญจวัคคีย์หน้าที่แล้วนี่นะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่ามีพราหมณ์อยู่ด้วยกัน 5 คนด้วยกันนะครับ ที่บำเพ็ญ ทุกรกิริยานะครับ แต่ทั้ง 5 คนก็ยังไม่สามารถที่จะบรรลุได้เหมือนพระพุทธเจ้าครับ ท่านเองนะครับ เมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วก็ได้ไปโปรดในส่วนของ คนกลุ่มแรกที่เราเรียกกันว่าปัญจวัคคีย์นั่นเองนะครับ ซึ่งเคยปฏิบัติรับใช้พระองค์อยู่ด้วยนะครับ เมื่อครั้งทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาที่ป่าอิสิปนมฤคทายวันเนี่ยทำให้พระสงฆ์สาวกองค์แรกเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่า1ใน5ของปัญจวัคคีย์นั้นดวงตาเห็นธรรมนะครับ ก็คือพระอัญญาโกณทัญญะนะครับ ต่อมาปัญจวัคคีย์อีก4องค์นะครับ ก็ได้ออกบวชตาม และทุกท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในเวลาต่อมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากประกาศธรรมแล้วเนี่ยครับก็พระองค์ก็ออก ไปในสถานที่ต่างๆนะครับ ในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเป็นเวลา 3 เดือนนะครับ ครั้นถึงวันเพ็ญเดือน 3 นะครับ ได้มีพระสงฆ์สาวกที่เป็นพระอรหันต์จำนวน 1,250 รูปครับ เดินทางมาเฝ้าพระองค์ที่ เวรุวนารามนะครับ โดยมิได้นัดหมายครับ โดยการเป็นการประชุมครั้งแรกนะครับ พระพุทธเจ้านะครับก็ได้ทรงแสดงหลักโอวาทปาติโมกข์นะครับ ซึ่งถือเป็นหลักคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงนะครับสำหรับหลักคำสอนนั้นนะครับ มีใจความสำคัญสำคัญอย่างนี้นะครับ นักเรียนดูให้ดี 1. การไม่ทำชั่วทั้งปวง 2. การทำความดีให้ถึงพร้อม แล้วก็ 3. การทำจิตใจให้ผ่องใสนั่นเอง นั่นคือหลัก ในส่วนของโอวาท3นั่นเองนะครับ เป็นโอวาทแล้วก็เป็นการเผยแพร่ในส่วนของ หลักธรรมของพระพุทธศาสนานะครับ หลังจากที่ส่งออกไปในพื้นที่ต่างๆ ในประเทศอินเดียนะครับ เพื่อเผยแพร่ศาสนาครบ 3 เดือนแล้วนะครับ ก็มีเหล่าสาวกก็คือคนที่บวชกับพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ ก็เป็นพระอรหันต์จำนวน 1,250 รูปนะครับ ก็เดินทางมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนั่นคือปรากฏการณ์ที่สำคัญทีเดียวล่ะครับ หลังจากที่พระพุทธเจ้านะครับได้ทรงเผยแพร่ศาสนาเป็นเวลา 45 ปีนะครับ ในคืนหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 พระองค์ครับทรงปลงอายุสังขาร ในอีก ซึ่งท่านก็บอกว่าในอีก 3 เดือนข้างหน้าเนี่ยพระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ยพระองค์ทรงมีพระโอวาทเป็นครั้งสุดท้ายเรียกกันว่าปัจฉิมโอวาทที่ตรัสสั่งเหล่าสาวกว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนพวกเธอทั้งหลาย สังขารทั้งปวงมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงทำกิจของตนและกิจเพื่อผู้อื่นให้พร้อมด้วยความไม่ประมาทเทิน หลังจากนั้นนะครับ พระองค์จึงได้เสด็จดับขันธปรินิพพานณ ในส่วนของ สารวโนทยานนะครับของ มัลละกษัตริย์แห่งกรุงกุสินาราแคว้นมัลละนั่นเองนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ พุทธประวัตินะครับของศาสนาพุทธนั่นเองครับ มาดูอีกศาสนาหนึ่งนะครับ ก็คือศาสนาคริสต์นะครับ ศาสนาคริสต์นี่นะครับเป็นศาสนาที่สำคัญศาสนาหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะครับ เกิดขึ้นในดินแดนของปาเลสไตน์ครับประเทศอิสราเอลเมื่อประมาณ 2,000 กว่าปีมาแล้วนะครับ ศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือพระเยซูครับ ศาสนาคริสต์เนี่ยมี พระเจ้าสูงสุดก็คือพระยะโฮวานะครับ ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์ก็จะเรียกตนเองว่าคริสตศาสนิกชนนะครับ เรามาดูกันว่าศาสนาคริสต์นั้นเขา เริ่มขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ศาสนาคริสต์นั้นนะครับ พระเยซูประสูติที่เมืองเบธเลเฮมนะครับ ในกรุงเยรูซาเล็มประเทศอิสราเอลในปัจจุบันนั่นเองนะครับ เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 543 หรือเมื่อปีที่ 1 แห่งคริสตศักราชมีบิดานะครับ ก็คือชื่อว่าโยเซฟนั่นเองนะครับ ส่วนมารดาก็คือมาเรียนะครับ พระเยซูนะครับได้สอนให้มนุษย์เนี่ยมีความรักต่อ มีความเมตตากรุณา ความเสียสละรู้จักให้อภัยและก็บำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับ พระเยซูเนี่ยสิ้นพระชนม์เมื่อพระชนได้เพียงแค่ 32 พรรษาหรือว่า 32 ปีนั่นเองนะครับ หลังจากที่พระเยซูนะครับ ไป พบกับพระยะโฮวาเนี่ยก็ได้สอนหลักธรรมต่างๆในศาสนาคริสต์นะครับ และพระเยซูนั้นก็ได้ออกเผยแพร่ศาสนาคริสต์นะครับใน ดินแดนในเขต ด้านของตะวันออกกลางเนี่ยนะครับไว้เยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็มีผู้เลื่อมใสศรัทธาเยอะมากทีเดียวนะครับ แต่ในความเลื่อมใสศรัทธานั้นนะครับ พระเยซูเองเนี่ยนะครับก็โดนคนที่จะ ปองร้ายนะครับ ก็จับพระองค์นะครับไปตรึงไม้กางเขนนะครับ หลังจากที่ พาไปตรึงไม้กางเขนไว้นอกเมืองเนี่ยก็ทำให้พระเยซูนั้นสิ้นพระชนม์หรือว่าตายนั่นเองนะครับ เราผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยนะครับ ก็ได้นำพระศพของพระองค์ ซึ่งตรึงด้วยไม้กางเขนเนี่ยนะครับ ไปเก็บไว้ในถ้ำถ้ำหนึ่งนะครับ หลังจากผ่านไป1คืนนะครับ ก็ปรากฏว่าพระเยซูนั้นสามารถที่จะกลับมานะครับ แล้วก็เผยแพร่ศาสนาต่อนะครับ ซึ่งก็สร้างความประหลาดใจให้กับเราคริสตศาสนิกชนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็หลายต่อหลายคนก็เลื่อมใสศรัทธาทำให้ศาสนาคริสต์นั้นมีการ แพร่ไปในเหล่าประเทศต่างๆนะครับตั้งแต่ตะวันออกกลางไปสู่ยุโรปไปสู่ในทวีปต่างๆจนถึงปัจจุบันนี้ครับ เอาละครับมาถึงอีกศาสนาหนึ่ง ศาสนานี้เนี่ยครูแทบจะไม่ต้องบอกนักเรียนเลยสำหรับนักเรียนที่เป็น มุสลิมนะครับนั่นคือศาสนาอิสลามนั่นเองนะครับ ศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นศาสนา ของมุสลิมนะครับ ศาสนาอิสลามเนี่ยเกิดขึ้นที่นครมักกะฮ์ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับศาสดาของศาสนาอิสลามก็คือนบีมูฮัมมัดนะครับ พระองค์เนี่ยเป็นชาวอาหรับนะครับนบีมูฮัมมัดเนี่ยได้ออกเดินทางประกาศศาสนา เป็นเวลา 23 ปีนะครับแล้วก็พระองค์นั้นก็ได้สิ้นพระชนม์เมื่ออายุได้ 63 ปีนะครับจากภาพเนี่ยนักเรียนจะเห็นเลยนะครับนั่นคือการละหมาดเป็นศาสนกิจที่สำคัญเลยนะครับสำหรับมุสลิมที่ต้องปฏิบัตินะครับ เอาละ ครูสอนแค่คร่าวๆนะครับโดยเฉพาะศาสนาอิสลามเนี่ยผมว่านักเรียนหลายๆคนเนี่ยนะครับน่าจะ รู้ดีกว่าคุณครูด้วยซ้ำไปเพราะว่านักเรียนฝึกนักเรียนปฏิบัติตามหลักของศาสนามาโดยตลอดทีเดียวนะครับอ่ะมาดู เรื่องของหลักธรรมของศาสนากันบ้างนะครับศาสนาต่างๆนะครับมีหลักธรรมครับของศาสนานะครับปลีกย่อยแตกต่างกันนะครับบางคนบางศาสนาก็ปฏิบัติแบบนู้นแบบนี้นะครับแต่อย่างที่บอกกันไปทุกศาสนาสอนทุกคนให้เป็น คนดีครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการสอนทุกคนให้เป็นคนดีนะครับก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้ทุกศาสนานั้นนะครับทำให้คนนั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขนั่นเองนะครับถ้าเกิดเราปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนานะครับ เขาบอกว่าหลักธรรมของศาสนาเนี่ยนะครับเพื่อให้ผู้ปฏิบัติตามเนี่ยมุ่งสู่จุดหมายสูงสุดของศาสนานะครับแต่ศาสนาทุกศาสนานะครับจะมีหลักธรรมที่คล้ายๆกันนะครับอย่างที่ครูบอกไปสอนทุกคนให้เป็นคนดีและสอนให้ละเว้นความชั่วกระทำแต่ความดีนะครับดังนั้นเราจึงควรปฏิบัติและก็ศึกษาตามหลักธรรมของศาสนาต่างๆเพื่อนำประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เมื่อกี้จำได้ไหมเอ่ยตอนที่ครูเล่าเรื่องของประวัติของศาสนาพุทธไปเนี่ยนะครับหลักธรรมอันแรกเลยนะครับที่ศาสนาพุทธนะครับ โดย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะครับท่านได้ตรัสไว้ในตอนที่ประชุม พระภิกษุสงฆ์จำได้ไหมครับพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์จำนวนกี่รูปเอ่ย 1,250 รูปนั่นเองนะครับแล้วก็มีการประกาศหลักธรรมแรกนี่เลยนะครับนั่นคือโอวาท3นั่นเองนะครับนักเรียนครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยของพระพุทธศาสนานะครับมีด้วยกัน3ประการจำอีกครั้งนะครับ การไม่ทำความชั่วทั้งปวง 2. การทำความดีให้ถึงพร้อมแล้วก็3นะครับการทำจิตใจให้บริสุทธิ์นี่คือหลักโอวาท3นะครับนักเรียนต้องจำให้ดีนะครับถ้าใครจำไม่ได้ ลองจดไว้ก็ได้นะครับเผื่อจะออกเป็นข้อสอบนะเดี๋ยวไป ของคลิปนี้นะครับก็จะมีข้อสอบให้นักเรียนได้ทดสอบกันด้วยล่ะ อ้าวมาดูกันต่อนี่คือหลักธรรมของศาสนาคริสต์ครับ หลักธรรมศาสนาคริสต์นั้นนะครับ มีด้วยกันว่าเป็นบัญญัติ10ประการนะครับซึ่งอยู่ในคัมภีร์ ไบเบิลครับคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยเป็นคัมภีร์สำคัญ ของศาสนาคริสต์นะครับก็บอกถึงเรื่องราวต่างๆนะครับ อันแรกนะครับของหลักธรรมของศาสนาคริสต์เนี่ยมีด้วยกัน10ประการมีอะไรบ้างไปดูกันครับ 1. จงนมัสการพระเจ้าเพียงองค์เดียว 2. อย่าออกพระนามพระเจ้าโดยไม่มีเหตุผล 3. จงถือวันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ 4. จงนับถือบิดามารดาของตน 5. อย่าฆ่าคน 6. อย่าผิดประเวณี 7. อย่าลักขโมย 8. อย่าพูดเท็จ 9. อย่าคิดมิชอบ แล้วก็ 10. อย่ามีความโลภในทรัพย์สินของผู้อื่น หลักที่2นอกจากหลัก10ประการแล้วนะครับก็คือหลักแห่งความรักนั่นเองนะครับหลักความรักศาสนาคริสต์สอนให้ทุกคนนั้นมีความรักในพระเจ้านะครับแล้วก็ปฏิบัติตนตามคำสอนของพระเจ้าและมีความรักในเพื่อนมนุษย์นะนี่ก็คือหลักธรรมง่ายๆครับจำง่ายๆหลักธรรมของศาสนาคริสต์มีด้วยกัน10ข้อ 2. เขาใช้หลักความรักในการที่จะปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนาคริสต์นะครับ มาดูกันต่ออันนี้เลยคือสิ่งที่นักเรียนอาจจะปฏิญาณตนกันช่วงเช้าๆนะครับสำหรับนักเรียนที่เป็น มุสลิมนะครับในแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการ กล่าวดูอาเรื่องนี้เป็นประจำนะครับนั่นคือคำสอนสำคัญของศาสนาคริสต์ก็คือการศรัทธาและก็หลักปฏิบัติที่ผู้นับถือศาสนาอิสลามจะต้องปฏิบัติตนดังนี้นะครับ 1. หลักปฏิบัติ5ประการเนี่ยประกอบไปด้วยว่าการกล่าวปฏิญาณตนว่าข้าพเจ้าจะปฏิญาณว่า ไม่มีพระองค์อื่นใดนอกจากพระอัลเลาะห์ 2. การทำละหมาด 3. การบริจาคทานแก่ผู้อื่น 4. การถือศีลอด แล้วก็ 5. ประกอบพิธีกรรมที่นครมักกะประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับนี่คือหลักธรรมคำสอนง่ายๆเลยนะครับ5ประการผมว่านักเรียน ปฏิบัติแล้วก็ทำกันอยู่สำหรับนักเรียนที่เป็นมุสลิมนะครับก็คงจะเข้าใจแหละเรื่องนี้ครูจะไม่อธิบายเยอะนะครับก็ถือว่าเข้าใจแต่ถ้าเกิดเป็นนักเรียนที่เป็นไทยพุทธนะครับเราก็ต้องดูไว้ว่าเพื่อนเราที่เป็นมุสลิมเนี่ยเขาปฏิบัติอย่างไรตามหลักคำสอนแบบไหนนะครับก็ดูไว้นะครับมีด้วยกัน5ข้อนะครับหลักปฏิบัติของศาสนาอิสลามนั่นเองครับ อันนี้ การเชื่อมั่นในการทำความดีนะครับอย่างที่ครูบอกไปว่าทุกศาสนานั้นนะครับสอนทุกคนให้เป็นคนตอบดังๆครับให้เป็นคนดีครับนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญเลยที่อยากให้นักเรียนได้จดจำเอาไว้ครับ ทีนี้จะเป็นคนดีเนี่ยเราดีได้อย่างไร นะครับคนดีเนี่ยนะครับเขาบอกกันว่าการทำความดีนะครับ คนที่เป็นคนดีเนี่ยทำดีเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นยังไงบ้างหนึ่ง ทำความดีมีความประพฤติที่ดี นอกจากดีแล้วต้องปฏิบัติชอบนะครับไม่ทำในสิ่งที่ทำให้ตนเองและก็ผู้อื่นเดือดร้อนมีคุณธรรมเป็นหลักในการดำเนินชีวิตครับ เรามีให้เห็นนะครับ ถ้าอยู่ในครอบครัว เราเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับในช่องด้านซ้ายมือนักเรียนเห็นได้ไหมครับสำหรับระดับครอบครัว เห็นหรือเปล่าเอ่ย ที่โรงเรียนล่ะนอกจากที่โรงเรียนแล้วเนี่ย เราปฏิบัติอย่างไรกันบ้างครับปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนหรือเปล่าเชื่อฟังคุณครูหรือเปล่ารักใคร่สามัคคีกับเพื่อนๆหรือเปล่าแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนๆหรือเปล่านี่ ในส่วนของระดับโรงเรียนแล้วชุมชนล่ะชุมชนที่เราอาศัยเนี่ยเราช่วย ในส่วนของชุมชนปฏิบัติตนอย่างไรบ้างนะครับในการเป็นคนดีตามหลักธรรม เราดูกันนะครับอย่างชุมชนเนี่ย ปฏิบัติตามกฎของชุมชนนะครับมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับผู้อื่นช่วยเหลืองานในชุมชนมีความสามัคคีกันเวลาชุมชนมีงานอะไรต่างๆเราไปร่วมเราไปช่วยบำเพ็ญประโยชน์เราทำหรือเปล่าครับทุกวันนี้น้องๆป.4 ครับ อ้าว จบละนะครับสำหรับ3ศาสนาที่สำคัญนะครับ ครูมีงานนะครับอยากจะให้นักเรียนได้ ลองทำกันดูนะครับงานนี้นะครับเป็นงานที่ถือว่า ให้นักเรียนต้องศึกษากันนะครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะบอกได้ไหมครับว่า 1. เราเนี่ยนับถือศาสนาอะไร นะครับ 2. การปฏิบัติตามหลักธรรมที่ตนเองปฏิบัติในปฏิบัติหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลองสำรวจการทำความดีของตัวเราตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านนะครับเดี๋ยวจะมีให้ตอบคำถามด้วย เรื่องของการเขียนผังความคิดหรือว่า mind map นะครับของการทำความดีเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นในเรื่องราวต่อไปนะครับรวมถึงผังความคิดของโอวาท3แล้วก็สุดท้ายนะครับน่าจะเป็นผังความคิดที่ เกี่ยวกับศาสนาที่ตนเองนับถือนะครับใครนับถือศาสนาพุทธก็เตรียมเลยนะครับเรื่องของผังโอวาท3เมื่อกี้ครูได้เน้นไปแล้วนะครับจำได้ไหมเอ่ย3ข้อด้วยกันส่วนศาสนาอิสลามจำได้ไหมเอ่ยหลักปฏิบัติของศาสนาอิสลาม5ข้อเมื่อกี้อย่างที่ครูบอกไปจำได้ไหมเอ่ยเตรียมเขียนผังความคิดกันนะครับ ตอนนี้นะครับมีในส่วนของการ ให้เราทำนะครับในเรื่องของ บทเรียนนะครับท้ายคาบนะครับอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับดูจากรูปเลย นี่เป็นพิธีกรรมของศาสนาต่างๆนะครับ มีด้วยกันกี่ศาสนาครับเราดูเลยจากซ้ายไปขวานะ จากซ้ายไปขวาเนี่ย ภาพกิจกรรมของศาสนาพุทธ ภาพกิจกรรมของศาสนาคริสต์ ภาพกิจกรรมของศาสนาอิสลามแล้วก็มีศาสนาอีกศาสนาหนึ่งที่ครูเพิ่มเข้ามาก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดู นะครับ เป็นภาพของศาสนาต่างๆเป็นหลักปฏิบัติของศาสนาต่างๆเอาวิธีทำนะครับครูจะพาทำแล้วกันนะครับ อย่างของครูเนี่ยครูยกตัวอย่างนะครูเนี่ยเป็น คนที่นับถือศาสนาพุทธนะครับครูก็จะเลือกภาพครับ ภาพของครูน่าจะเป็นภาพไหนเอ่ยนักเรียนไทยพุทธทำไปพร้อมๆกันก็ได้ นี่เลยครับ ภาพที่1เลย ใช่ไหมครับภาพที่1เลยภาพที่1ก็คือภาพพิธีกรรมของศาสนาพุทธนั่นเองครูก็จะเลือกมาเลือกยังไงครับแน่นอนครับดูในคำชี้แจงเลยครับใบงานที่ 1.1 ครับเรื่องพิธีกรรมของศาสนาต่างๆชี้แจงให้นักเรียนเขียนบรรยายความสำคัญของพิธีกรรมทางศาสนาที่นักเรียนนับถือและเลือกภาพประกอบ ครูเลือกภาพเมื่อกี้ครูเลือกภาพหมายเลขเท่าไหร่ครับครูเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธเท่าไหร่ครับ แน่นอน ภาพที่1ครูก็เขียนหมายเลข1ลงไปในนี้เลยครับ พอเขียนเสร็จ ทำไงต่อ มาเขียนในหัวข้อครับพิธีกรรม นี่คืออะไรครับ พิธีกรรมที่เห็นในรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับแน่นอนเป็นพิธีกรรมที่เกี่ยวกับการทำบุญใส่บาตรของศาสนาพุทธครูก็เขียนเลยครับตักบาตรหรือว่าเขียนว่า ทำบุญนะครับตักบาตร ในช่วงเวลาที่สำคัญหรือ ในช่วงเวลาที่ ศาสนาพุทธเขาปฏิบัติกันนะครับพิธีกรรมนี้คืออะไรครับเขียนมาได้เลยครับอย่างเช่น1นะครับเขียนมาว่านี่ เป็นการทำบุญนะครับของศาสนาพุทธนะครับโดยการ ไป ทำบุญตักบาตรนะครับกับพระภิกษุสงฆ์นะครับ สองการทำบุญได้อะไรครับได้รู้สึกว่าทำให้จิตใจของเรานั้นเป็นคนดีรู้จักที่จะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักที่จะรำลึกถึงพระคุณของบิดามารดารู้จักที่จะรำลึกถึงพระคุณและก็คำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือเรื่องราวที่หยิบมาให้นักเรียนลองทำกันนะครับหวังว่าคงจะเป็นแบบฝึกหัดที่ไม่ยากนะครับนักเรียนพอจะทำได้ใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนพอจะทำได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองรีบทำกันนะครับแบบฝึกหัดอันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดแบบง่ายๆนะครับเป็นการทบทวนนะครับนักเรียนครับในการที่จะให้นักเรียนนั้นได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้เรื่องของศาสนาครับเป็นเรื่องง่ายๆเลยระดับป .4 ลืมกันแล้วยังเอ่ยตอนป .3 เรียนอะไรมาตอนนี้ตอนป .4 ก็เหมือนเป็นการกระตุ้นใน หน่วยการเรียนที่1นะครับในเรื่องของประวัติของศาสดานะครับซึ่งถ้านักเรียน ไม่สามารถที่จะ ตามทันนะครับ นักเรียนก็สามารถศึกษาได้จากหนังสือนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าบางคนนะครับก็มีหนังสืออยู่แล้ว เพราะว่าเอาหนังสือของคุณพี่มาดูนะครับ พี่เรียนป .4 ปีที่แล้วน้องขึ้นมาป .4 ก็ดูจากหนังสือของคุณพี่ของเราที่ เขาส่งทอดกันมานะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะไปค้นคว้านะครับ หากันได้ตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ พิมพ์ว่า ประวัติของศาสนาต่างๆนี่นะครับ เข้าไปใน Google พิมพ์เหล่านี้ขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะหาแบบง่ายๆนะครับ หรือว่าจะไปในส่วนของแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับ อย่างเช่น TK Park นะครับ ก็สามารถจะไปได้นะครับ หวังไว้ว่าการสอนออนไลน์ครั้งนี้นะครับ ก็จะช่วยนักเรียนได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ครูหวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้ไปพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับเรื่องของประวัติของศาสนาต่างๆ รวมถึงหลักคำสอนและก็พิธีกรรมในการทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้นักเรียนนั้นได้มีความสุขนะครับในการเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ และวันนี้ครูขอบคุณนักเรียนทุกๆคนนะครับ คุณครูคุณอาวัฒน์ปิ่นสงครามนะครับ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทศบาล1บ้านสะเตงจากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ